พี่เอาลูกชิ้นไหม
ไม่เอาอะ เอาไหนว่า ทำไมอะ
ว่าจะล้างจานเท่าไหร่
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวล้างเอง ไปไปเอาไปเอาไป
อะไร
โอ้ยเสียทีแล้วกูล้างจานเองจนได้
พ่อทำอะไร
อ๋อขุดหลุมฝังเสา เมื่อเช้านี่แม่ใช้พ่อไปซื้อของ พ่อนี่ถีบเลย
ถีบแม่เลยพ่อ
ไม่ถีบจักรยานไปซื้อของ
อะไรของพ่อเนี่ย
ยาอ่อน
จะไปซื้อของเอาอะไรไหม
นมเปรี้ยวมากล่องนึง
โอเค
เค เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เอ้ามึงเอาโทรศัพท์กูไปทำไมเนี่ย
อะไรไม่เห็นมี ไม่มี
มึงเอามาไว้ไหนโทรศัพท์กูอะเอามา
โจ้จะปั่นจักรยานไปซื้อของมาลูก
พ่อเห็นเป็นเครื่องบินหรือไง
พี่ถามอะไรหน่อย
ว่า
ถ้าเงินล้านหนึ่งก็เมียให้เลือก แกจะเลือกอะไร ตอบดีๆนะ
เลือกเมีย
มึงรักกู
ไม่ใช่ บาทหนึ่งสลึงหนึ่งกูก็ไม่ได้ถือจะเอามาทำไม โอ้ยใช้ตะกูปั่นผ่าทุกวันทุกวัน ไม่เห็นให้ตังค์กูไปถอนสักบาทเลย
ทำไมปวดอะไรเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อเปล่าครับไม่มีอะไร
โอ้พอได้นะเอ้าไว้ไปถอน
โอ้ยขอบคุณครับ อันที่บ่นเมียเมื่อกี้ถือเป็นโมฆะเด้อ
เอาเร็ว ครับ อะไรของพ่อเนี่ย จะรีบไปไหนเนี่ย พ่อเดี๋ยวก่อน
เปรี้ยวขอดูหอยหน่อย
มึงบ้าปะเนี่ยอยู่ดีๆมาขอดูหงดูหอย เป็นอะไรมากไหมเนี่ย
ขอดูหอยหน่อย
เป็นอะไรมากไหมเนี่ย
หมายถึงหอยที่ไปงมมาเมื่อกี้นี่นะ
อ๋อ <laughs> ก็ไม่บอกกูนะว่าขอดูหอยที่ไปงมมา อยู่ดีๆมาขอดูหงดูหอย บ้า พี่จะไปไหน
จะไปตลาด
ไปด้วยได้ไหม
ต้องไปดอกไปคนเดียวเกะกะ
นี่นะขอไปหน่อย
ไม่ต้องไป โอ้ไปไปไปด้วยกันไป จะได้ช่วยกันถือของ เปรี้ยวทำอะไร
ปอกมะม่วงไว้แช่ตู้เย็นไว้กินเย็น
กินกลางคืนไม่ได้เหรอ
ได้
เปรี้ยวทำอะไรอยู่
ไม่รู้จักนะมะม่วงปอกมะม่วงอยู่นี่แม่
อ๋อ ฝากถึงแม่ค้ามะม่วงกวนทุกคน กรุณาแถมไม้จิ้มฟันมาด้วย มันติดฟัน
พ่อปีอะไรตกกระปรก
ปีอะไร
ปีโป้ตกดิน
อ๋อ แล้วปีอะไรที่ไม่มีอยู่จริง
ปีอะไรพ่อ
ปีที่แม่ไม่ด่าพ่อ พ่อแม่ด่าพ่อหมดปี โชจะทำอะไร
แม่โชว์ผ่าไปซัก
อ่ะเดี๋ยวพ่อไปซักเอง
ไม่เป็นไรได้โชว์ซักเอง
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวพ่อซักเอง เอ้ยครับ เอ้ยครับลาอยู่เบียร์
อุ้ยสภาพลากูไหม <laughs> พี่อร่อยไหม
อร่อย อีกแหละ เปรี้ยวทำอะไรอยู่
ไม่รู้จักนะมะม่วงปอกมะม่วงอยู่นี่แม่
อ๋อ
เป็นอะไรพี่
อ๋อป้าไม่มีอะไร
มึงเป็นอะไร
ป้าไม่มีอะไร